เคยได้ยินเรื่องสะพานเชือกผีสิงกันไหมครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า น่ากลัว น่ากลัว เอาไว้หลอกเด็ก แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ เคยได้ยินไหมว่าสะพานเชือกเนี่ยเป็นทางเชื่อมโลกคนเป็นกับโลกคนตาย ผมว่าหลายคนคงเคยคิดแบบนั้นแหละ แต่จริงๆ แล้วในหลายวัฒนธรรม สะพานเชือกมันเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การก้าวข้ามจากอดีตไปสู่อนาคตมากกว่านะ ลองคิดดูสิครับ สะพานเชือกมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนสะพานปูน เราต้องก้าวด้วยความระมัดระวัง มันเหมือนกับการใช้ชีวิตที่เราต้องค่อยๆ เรียนรู้ ค่อยๆ เดินไปข้างหน้าไงล่ะ ตามหลักจิตวิทยาแล้ว การที่เรากลัวสะพานเชือก อาจจะเป็นเพราะเรากลัวการเปลี่ยนแปลงมากกว่ากลัวผีก็ได้นะ สรุปง่ายๆ สะพานเชือกไม่ได้เชื่อมโลกคนตาย แต่มันเชื่อมเรากับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ต่างหาก ทุกการเดินทางมีความหมาย ไม่ว่าจะน่ากลัวแค่ไหน เข้าใจตรงกันนะ